สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเหตุการณ์เรื่องราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังนะครับ ช่วงนี้ก็ฟุตบอล Premier League จะหงอยๆหน่อยนะครับ เนื่องจากยังไม่มีโปรแกรมที่จะลงเตะหรือว่ากลับมาลงเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่า มีเรื่องราวที่น่าสนใจพอที่จะให้ทุกท่านได้เสพข่าวกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก่อนอื่นครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครกำลังมองหารถยนต์สักคันหนึ่งก็แนะนำ Suzuki XL7 ครับ ลองไปสัมผัสตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็แดงเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ไปลองหาซื้อชิมกันได้นะครับ เมื่อวานนี้ตอนช่วงดึกที่ผ่านมาครับ มีการแถลงคำอำลาอย่างเป็นทางการของโทมัสทูเคิลหลังจากถูกปลดออกจากตำแหน่งนะครับ เมื่อวานก็ไปเช็ค account นะครับว่าเป็น account จริงหรือเปล่า ปรากฏว่าก็มีแฟนๆบอกว่านี่เป็น account จริงนะครับ โดยที่โทมัสทูเคิลบอกว่านี่เป็นหนึ่งในข้อความที่ยากที่สุดที่ผมเคยเขียนมาครับ และเป็นสิ่งที่ผมหวังว่าจะไม่ต้องทำต่อไปอีกหลายปี ผมเสียใจที่เวลาของผมกับเชลซีได้จบลงแล้วครับ นี่คือสโมสรที่ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทั้งในเรื่องการทำงานและในเรื่องส่วนตัว ขอบคุณมากสำหรับสตาฟโค้ชครับผู้เล่น และแฟนบอลที่ทำให้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่เริ่มต้น ความภาคภูมิใจและความสุขที่ผมได้ช่วยทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพจะยังคงอยู่กับผมตลอดไป ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ และความทรงจำในช่วง 19 เดือนที่ผ่านมา จะอยู่ในสถานที่ที่พิเศษในใจของผมตลอดไปนะครับ อันนี้เป็น คำแถลงการของโทมัสทูเคิลผ่านทาง Twitter นะครับ ขณะที่อดัมนิวสันบอกว่ามันชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าฟุตบอลที่เชลซีนั้นเนี่ยรู้สึกแตกต่างไปจากเคยสำหรับทูเคิลเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนบอลนั้น ไม่เหมือนอะไรที่เขาเคยสัมผัสที่ไมนซ์ดอร์ทมุนด์และก็เปเช และความสัมพันธ์ยิ่งแนบแน่นขึ้นไปอีก จากการที่เขารับมือได้ดีกับช่วงเวลาที่สโมสรถูกคว่ำบาตรและต้องหาเจ้าของทีมใหม่ด้วยการพ้นจากตำแหน่งแบบสุดช็อกของเขา มันเจ็บปวดสำหรับทูเคิลและแฟนบอลครับ แต่อย่างที่คำโบราณว่าเอาไว้ อย่าร้องไห้ที่มันจบลงแต่จงยิ้มที่ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะครับ โอ้นี่ดีมากสำหรับอดัมนิวสันที่แสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับ ขณะที่ฝั่งของกุนซือใหม่อย่างแกรมพอตเตอร์ครับเขียนจดหมายเปิดผนึกเพื่อขอโทษแฟนบอลของไบรตันเหมือนกันนะครับ บอกว่ามันเป็น 3 ปีที่พิเศษที่สุดนะฮะกับสโมสรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมครับ และผมอยากใช้โอกาสนี้กล่าวคำอำลาพวกคุณทุกคนที่ทำให้มันเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษในอาชีพของผม ผมขออำลาสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ครับสโมสรที่มีความหมายมากเหลือเกิน ต่อตัวผมและก็ครอบครัว ผมรู้ดีว่าความเปลี่ยนแปลงในโลกฟุตบอลนั้นอาจเกิดขึ้นเร็วจนยากจะยอมรับได้ ผมคงไม่สามารถขอให้พวกคุณทุกคนให้อภัยผมที่ผมเลือกที่จะจากไปแต่อย่างน้อยขอโอกาสให้ผมได้ขอบคุณพวกคุณอีกครั้งผมหวังว่าคุณจะเข้าใจในช่วงเวลานี้ในอาชีพของผมนะครับผมรู้สึกว่าผมต้องคว้าโอกาสใหม่ครั้งนี้เอาไว้ผมอยากขอบคุณประธานสโมสรโทนี่บลูมครับ CEO พอลบาร์เบอร์นะครับและบอร์ดบริหารทุกคนที่ให้โอกาสผมได้ทำงานนี้เมื่อ3ปีที่แล้วและขอขอบคุณการสนับสนุนอย่างแน่วแน่ ที่มอบให้ผมอย่างเสมอมาและผมขอขอบคุณไปยังแดนแอชเวิร์ธและเดวิดเวียสุดยอดผู้อำนวยการของทีมอีกคนด้วยครับแดนแอชเวิร์ธนี่ก็ไปอยู่กับทางนิวคาสเซิลนะฮะคนนี้เก่งมากๆนะฮะแดนแอชเวิร์ธนะฮะขณะที่เดอะไทมส์ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยสนใจที่จะดึงหลุยส์คัมโปสครับซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาฟุตบอลกับเปเชเข้ามาเป็นผู้อำนวยการด้านกีฬาซึ่งตัวท็อดโบลี่ได้เจรจากับคัมโปสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะครับหลุยส์คัมโปสนี่ ทำเปเชนี่ก็ดึงตัวผู้เล่นระดับ top มาแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีชื่อเสียงกับโมนาโกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะทำได้ดีเลยนะฮะสำหรับหลุยส์คัมโปสนะครับขณะที่ CBS Sport ครับ รายงานว่าสัญญาของหลุยส์คัมโปสกับเปเชนั้นเนี่ยเปิดโอกาสให้เจ้าตัวสามารถไปรับงานกับสโมสรที่อื่นที่ไม่ใช่ทีมใหญ่ได้อีกด้วยนะครับซึ่งทำให้เขาควบงานที่ปรึกษาให้เซลตาบิโกอยู่ในตอนนี้อยู่ด้วยอย่างไรก็ตามครับหากเชลซีต้องดึงตัวเขาเนี่ยต้องจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับดูแล้วแกน่าจะรับงานซ้อนนะฮะทำทั้งเปเชแล้วก็เซลตาบิโกด้วยนะครับขณะเดียวกันครับบริษัทเชลซี FC Women จำกัดเนี่ยยืนยันการแต่งตั้งท็อดลอเรนซ์โบลี่ ขึ้นเป็นผู้บริหารบริษัทอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนอกจากนี้ครับ The Mirror บอกว่าการแข่งขัน Premier League เนี่ยจะกลับมาลงเตะในสุดสัปดาห์หน้าแต่ยังมีความเสี่ยงว่าอาจจะถูกเลื่อนนะครับแม้พวกเขาจะต้อง เรียกว่าต้องการให้มีเกมลงแข่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็เจอความท้าทายหลายอย่างครับโดยเฉพาะในลอนดอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเตรียมพร้อมกับงาน พระราชพิธีพระบรมศพนะครับขณะที่เดอะมิเรอร์ก็รายงานเพิ่มเติมครับบริษัทถ่ายทอดสดสโมสรและทาง Premier League เองกำลังพยายามอย่างหนักให้มีการแข่งขันให้ได้นะครับโดยมองไปยังทางเลือกอื่นๆเช่นเปลี่ยนเวลาแข่งขันหรือสลับวันแข่งแต่ยังเจรจากันไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เบื้องต้นการแข่งขันยังไม่มีนะครับย้ำนะฮะว่ายังไม่มีนะในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าเชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย ตอนนี้ยังต้องเลื่อนออกไปนะครับขณะเดียวกันครับมีข่าวที่น่าสนใจอื่นๆเรื่องตลาดซื้อขายครับมีรายงานว่าไบรตันเนี่ยไปเล็งตัวโรเบโตเดแชบี้ครับไปเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่แกรมพอตเตอร์ที่ย้ายไปคุมเชลซีนะฮะแกหาตัวละครลับอีกแล้วนะฮะสำหรับทางไบรตันนะครับขณะเดียวกันเดอะซันครับบอกว่า มีรายงานว่าบิลลี่กิลมอร์เนี่ยถูกเกลี้ยกล่อมให้ย้ายไปเชลซีเพื่อไปร่วมทีมไบรตันในช่วงเส้นตายของตลาดซื้อขายเพราะนักเตะชื่นชอบสไตล์การทำทีมของแกรมพอตเตอร์นะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากพอตเตอร์ไปนี่บิลลี่กิลมอร์ร้องอ้าวเลยครับโอ้โหไปไม่บอกเลยครับกะจะมาทำงานกับพอตเตอร์ซะหน่อยนะฮะขณะที่บิลลี่เนเลอร์จาก The Athletic ครับ ก็เป็นสายข่าวจากไบรตันเนี่ยยืนยันว่าบิลลี่กิลมอร์ตกลงย้ายไปไบรตันเพราะชื่นชอบสไตล์การนำทีมของแกรมพอตเตอร์เท่านั้นไม่ใช่เพราะเดวิดเวียที่มีอิทธิพลต่อการย้ายทีมครั้งนี้นะครับที่เชื่อกันในตอนแรกเพราะเดวิดเวียนี่เป็นกองหลังสกอตนะครับแม้ตัวเดวิดเวียเองจะเคยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมสมัยที่บิลลี่กิลมอร์ลงเล่นนัดเดบิวต์ให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยบิลลี่กิลมอร์อยากไปเล่นให้กับทางฝั่งของแกรมพอตเตอร์มากกว่านะครับขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยยังคงสนใจในตัวของอาเซนซาคยานเหมือนเดิมครับและมีแผนที่จะจับตามองนักเตะในช่วงไม่อีกกี่เดือนข้างหน้านี้ก็คือยังให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่นะครับอาเซนซาคยานนะครับขณะที่เกมอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมนะฮะว่าเกมยูโรปาลีกระหว่างอาร์เซนอลกับ PSV เนี่ยกำลังเป็นที่ถกเถียงว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่าเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับ ตำรวจนะฮะว่าจะมีเพียงพอไหมนะฮะก่อนงานพระราชพิธีพระบรมศพ นะฮะก็เดี๋ยวต้องดูนะครับเกมวันพฤหัสนี้อาร์เซนอลกับทาง PSV จะได้เล่นหรือเปล่านะครับอาจจะรวมไปถึงเกมของกลาสโกว์เรนเจอร์ด้วยนะครับที่โอ้มีปัญหาเรื่องของตำรวจนะครับตำรวจที่อาจจะน้อยเกินไปก็อาจจะจัดแข่งขันไม่ได้นะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะฮะก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีมาฝากกันเหมือนเดิมแต่ว่าหลักๆก็คือถ้อยคำอำลาของโทมัสทูเคิลที่น่าจะทำให้แฟนบอลของเชลซีเนี่ยได้กลับมาน้ำตาไหลอีกครั้งนะครับก็ต้อง ผมคงจะไป บังคับให้ทุกท่านไม่เสียใจไม่ได้นะครับแต่สโมสรต้องเดินหน้าต่อไปครับพยายามที่จะ move on แล้วก็ตั้งต้นใหม่เพราะว่าสุดท้ายฟุตบอลมันต้องรันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนใหม่เข้ามาเราก็ต้องส่งใจเชียร์ให้เขาประสบความสำเร็จเพราะอย่าลืมครับมันไม่ใช่แค่เขาสำเร็จครับสโมสรสำเร็จเพราะเราเชียร์ที่สโมสรมากกว่าที่ตัวบุคคลนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แฟนสิงห์บลูฟังทางนี้ปาล์ม3บาท5บาทจะพาคุณไปชมเกมบิ๊กแมตช์ Premier League 2 นัด บุกเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์และเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมฉลองปีใหม่สุด exclusive ที่กรุงลอนดอน ในราคาพิเศษเพียง 145,000 บาท ใครสนใจติดต่อได้ที่ 0651585165 หรือ Line Y1Y111 งานนี้รับรองสนุกเร้าใจอย่างแน่นอน